ดูสิ อ๋อเขากำลังทาสีอยู่
ฮะ ถึง
บูชาด้วยแม่ตรงนี้
ใช่ ถึงแล้วนะครับ ชื่อแม่ตะเคียนสร้อยสังวานแม่ตะเคียน
วัดวัดกลาง
เบญกัลยาและแม่ตะเคียนศรีสุดาจันทร์ มีแม่ตะเคียนอยู่สามองค์ สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ช่องบ่าวเอสคนใหม่นะครับอยู่กับช่องคนสองเล่นเข้ามากันที่จังหวัดปทุมธานีเนาะเข้ามาที่วัดกลางนะจังหวัดปทุมธานีนะวันนี้ที่วัดกลางแห่งนี้เนาะมีแม่ตะเคียนสามพี่น้องนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูว่าแม่ตะเคียนทั้งสามองค์จะให้เลขอะไรเรานะครับไปกันเลยครับ พี่มงกำลังบูชาน้ำแดงนะครับผม เอาเลยเอาเลยเอาเลย
นี่ไงทูบมาทูบหนึ่ง
จุดเลยจุดอ๋อมีเขามีธูปเลขมงคลด้วยพี่
ครับ ตั้งดิตั้งได้ตั้งติดกล้องอ่ะ
เดี๋ยวจะจะจุดธูปบูชาแม่ตะเคียนสามองค์เนาะแม่ตะเคียนสามพี่น้องเนาะแม่สร้อยสังวานแม่เบญจกัลยาและแม่ศรีสุดาจันทร์นี่
ดูชุดนั้นแน่นมากเลย
โอ้เป็นเรือนที่สวยงามมากเลยแล้วก็มีการบูรณะอย่างต่อเนื่องนี่ มีพี่เขามา ทำการทาสีบันไดแม่เนาะ
น้ำ
เดี๋ยวเราจะทำการบูชาแม่กันนะครับ
ครับส่วนนี้เราจะไหว้แม่นะ
ไหว้แม่กันนะ
ดูที่ทุกวัน เนาะ เดี๋ยวขาตั้ง
สาธุอ่านนะโมสามจบพร้อมกันนะครับ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอม
โอม
ลุกขเทวี
ลุกขเทวี
ศรีมงคลชัยยะ
ศรีมงคลชัยยะ
สิทธิ
สิทธิ
มหาลาภา
มหาราภา
แม่ย่าตะเคียนทองผ่องอำไพ
แม่ย่าตะเคียนทองผ่องอำไพ
อาคัจฉายะ
อัคคัจฉายะ
อาคัจฉาหิ
อาคัจฉาหิ
เอหิเอหิ
เอหิเอหิ
ชัยยะสิทธิ
ชัยยะสิทธิ
มหาลาพัง
มหาราพัง
มหาธนังปิยังมะมะ
มหาธนัง ปิยังมะมะสา
สาธุอ้าวบอกกล่าวไปเลย
วันนี้คนสองเลข
บอกไอ้คนไม้
ต่อเอคนใหม่นะครับมาขอโชคขอลาภกับแม่ตะเคียน อยู่ที่วัดกลางนะครับก็มีแม่ตะเคียนสร้อยสังวานแม่ตะเคียนเบญจ
เบญจกัลยาศรีสุดาจันทร์
กัลยาแม่ตะเคียนศรีสุดาจันทร์นะครับวันนี้เราทั้งสองช่องเนาะมาขอโชคขอลาภเป็นตัวแทนให้กับ เอฟ ซี ทางบ้านก็ขอให้อ่ะแม่นะวันนี้เราเอาน้ำแดงมาถวายเราก็ขอดลบันดาลโชคลาภให้กับลูกหลานที่มาวันนี้ด้วยนะแม่เด้อกับ
สาธุ
เอฟ ซี ทางบ้านนะ
อ่ะพูดมาเดี๋ยวผมปักให้
ขอให้อ่ะ เลขที่จะออกเป็นเลขธูปมงคลเลขนี้เนาะจะ
ใช่เป็นมงคล เอาไม้ใส่พานเลยพี่ ใส่นู่นไหมล่ะเออนี่เจอกัน
อันนี้เราทำบุญซื้อซื้อแล้วนะทุกคนนะ
ใช่
เป็นการ แลกกันระหว่างโชคลาภ
เลือกเอาเลยจะเอาในโหลก็ได้หรือจะเอาในพานก็ได้
เอาอย่างนี้แหละ
ใช่ใช่
ตัวสาธุสาธุ
นั่นแหละครับ จุดจุดธูปก็ได้พี่จุดเทียนได้พี่ เดี๋ยวก็ร้อนจุดเทียนได้เลย
เดี๋ยวจุดธูปเลขมงคลหนึ่งตัวนะทุกคนนะ สาธุสาธุสองครั้ง ใจเขานะเขาขึ้นภาษีใหม่
ดูดิ มีรอยตีนเท้ามีรอยเท้าแม่ป่ะ
นี่ นี่ให้ขึ้นสีทองเลย
เจ็ด
นี่ทุกคน นี่ นี่นี่นี่ เห็นไหม เจ็ดเก้าหรือเจ็ดหก นี่ อืมเลขชัดอยู่เลย เนาะเจ็ดเก้าวะเจ็ดหกเลยเนาะ อาหารข้างฝั่งนี้เนาะ น่าจะเป็นเจ็ดหก โอเคไหมเลขนี้เนาะ
เจ็ดอะไร
เจ็ดหกเจ็ดเก้า จะมืดหน่อยนะทุกคน
โอ้โห ในศาลแม่มีตุ๊กตาญี่ปุ่นด้วย
อืม เรื่องนี้กลิ่นอะไรแปลก
กลิ่นนี่ไง
นี่ต้นไม้ต้นใหญ่มากทุกคน ต้นไม้ต้นใหญ่มาก เอ๊ะมีคนขอหวยด้วยนะเนี่ย
เหรอ
เออ ผมสะดุดตาเลขนี้ทุกคน
เดี๋ยวเราไปดู ต้นแม่ตะเคียนที่อยู่ หลังศาลนะครับ โอ้ แม่ตะเคียนยังมีชีวิตอยู่นะครับนี่
แปดสอง เก้าแปดสอง เห็นไหม มันเก้ามันแปดมันสองเลย สีดำๆนี้
ถ้าแม่มีคดด้วยนะ
ไหน
นี่
มีที่โค้ดแบบนี้ นี่เหมือนเหมือนเก้า มันเก้า อันนี้เลขแปดอันนี้เลขสอง อันนี้เก้าแปดสองเลย เห็นปะ ไม่ชัด โฟกัสดิ โฟกัส จิ้มหน้าจอ นี่ไงเก้า เนี่ยเก้า อันนี้สองอันนี้แปด ถ้าอยู่ฝั่งนี้มันไม่ชัดไง มันโฟกัสตรงนี้โอเคละ อืม เก้าแปดสองนะทุกคนตัวนี้ ลองเอาแป้งมาลงไหมล่ะ การส่งมาการดูว่า มันก็จะเป็นต้นที่เรามองเห็นเยอะอยู่ครับ
ใช่
เห็นเดียว มันเลขอะไรนะ
สี่
ตรงไหน
หนึ่งสี่ อืม นี่ไงหนึ่งสี่ตัวเดียว
ลองท้อไป ที่ลองออกมามองไกลๆอยู่นะ จะเห็นเลข ตัวไหนบ้าง
อันนี้อันนี้ เห็นเป็นหนึ่งสี่นะครับหนึ่งชุด หนึ่งสี่ชัดเลย
ที่เห็นเป็นสี่เหรอ
หนึ่งสี่ และอีกชุดหนึ่งจะเป็น สอง สองสี่ศูนย์ ตอนนี้จะมีสองชุดนะพี่ เป็นสอง
เฮ้ยมันเลขสองศูนย์เลยเอสชัดมากเลย
เป็นสองชัดสี่ชัด เลขศูนย์จะเป็นคล้ายๆสามเหลี่ยมเนาะ
นี่ดูดิทุกคน มันเลขสองศูนย์ นี่ชัดเจนเลยนะเนี่ย เนาะ เออ นี่ถ้าถ้ามาก่อนนี่จะได้เห็นเอาไปเสี่ยงละอ๋อรู้แล้วเอสหวยลาวออกอะไร
เห็นเลขสามตัวนะครับ
มีเลขหกอยู่ตัวนี้คน หกป่ะ หก อันนี้เหมือน
หนึ่ง
หนึ่งศูนย์เนาะ
ไม่ศูนย์ก็หกอ่ะ
หนึ่งสอง หนึ่งศูนย์หรือหนึ่งสองเนี่ยหกตัวนี้ นี่นี่ดูนี่ เรียกส่งดีๆ หนึ่งศูนย์หกหนึ่งสองหก หนึ่งศูนย์หกหรือหนึ่งสองเก้าอ่ะ
ตอนนี้ได้เป็นหนึ่งหกหก
เฮ้ยมันเป็นเก้านะเนี่ยเอตัวเนี้ยเนี่ย
อ๋อพี่ดู
เห็นไหมนี่ทุกคนตัวนี้เป็นเก้านะ เก้านะครับ เก้าอะไรต่อมาเราเป็นเก้าอะไร แต่เมื่อกี้เห็นสีขาวด้านล่างเป็นหกนะเมื่อกี้เห็นตัวนี้เป็นหกนะ กล้องก็ไม่นิ่งเลยเนาะ
เออตอนนี้ผมดูสีดำพี่สีดำมันเป็นหนึ่งหกหก
นี่เหรอหนึ่ง
หนึ่ง
นี่หก
หก
แล้วนี่หก
แล้วก็หกเออ
ตัวนี้เห็นเป็นสีขาว
อืม
ตัวนี้สีขาวเนี่ยเป็นเลขเก้า เนาะและตัวนี้เป็นเลขสองเก้าสอง และด้านล่างเนี้ย ตอนแรกมองมองเป็นเลขเลขหกอยู่นะเนี่ยเนี่ย เนี่ยหกทุกคนหก
อ่ะเหมือนกันละงั้นผมสรุปเหมือนกันของผมเนาะกล้องในในกล้องของผมเป็นหนึ่งศูนย์หก
อันนี้เป็นเก้าสองหก
อืมโอเคผมเป็นหนึ่งศูนย์แล้วก็หกโอเค
ชัดเลย เดี๋ยวลองเอา เอามือถือถ่ายเลย
โอ้นี่เลขอยู่นี่สามตัวเรียง สี่หนึ่งสาม จริงๆอืม นี่ แต่พี่บอกว่าหนึ่งสามมันจะออกยากใช่ไหม แต่แต่ก็เห็นแล้วเนาะเห็นแล้วก็ไปฝากแล้วกันอันนี้มันแต่มันชัดไง เป็นสี่เป็นหนึ่งเป็นสามสามตัวเลย อ่ะพี่ไปดูกล้องผม นี่สี่นะครับ
เออ
หนึ่งแล้วก็สาม
ใช่
สี่หนึ่งสาม
สี่หนึ่งสามได้
อืมสี่หนึ่งสาม
เมื่อกี้มาตอนแรกมาก็เห็นอยู่เหมือนกันนะ
อืม
แต่ตรงนี้เป็นหนึ่งหก
อืม สี่หนึ่งสามอันนี้ชัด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 ตาดิ ทุเรียนมงคลวันนี้เนาะที่พี่มงคลจุดเนาะ เลขออกมาแล้วนะครับ สี่หนึ่งเก้า ชัดตาชัดเจนมากเลย แม่ให้มาสี่หนึ่งเก้าเนาะ ผมชอบแหละจะลืมว่าเก้าเป็นหกด้วยนะ สี่หนึ่งเก้าแล้วก็ซื้อสี่หนึ่งหกติดไว้ด้วยนะ ที่นี่เป็นที่แรกไอ้เป็นครั้งแรกที่เรามาที่วัดกลางแห่งนี้นะครับวัดกลางปทุมธานีเนาะ ซึ่งอ่า ที่นี่ก็จะมีแม่ตะเคียนด้วยกันอยู่ทั้งหมดสามองค์นะครับผม คือแม่ตะเคียนสร้อยสังวาลแม่ตะเคียนเบญจกัลยาและแม่ตะเคียนศรีสุดาจันทร์ แล้วก็เลขธูปมงคลที่ให้คือสี่หนึ่งเก้าเนาะ วัดกลางนะครับ ที่นี่มีให้เช่าชุดแม่ตะเคียนด้วยนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท ก็ ถ้า ไม่ต้องหาถ้าถูกเลขก็ไม่ต้องหาที่ไหนเนาะมาเช่าที่นี่เนาะอาจจะให้มากกว่านั้นก็ได้นะ ถือว่าเป็นการทำบุญให้กับ แม่ตะเคียนทั้งสามองค์
เฮ้ยแต่ทางโซนล่างเหมือนเลขเก้านะเอ็ด
เอาสองตัวแหละไม่โลภ
ไม่ไม่ไม่นี่นี่ตัวนี้นี่เหมือนเก้า ศูนย์สองเก้านี่
เออใช่
เนี่ยเลขเก้าศูนย์สองเก้า
ศูนย์ชัดสองชัดเก้าก็ชัด
เก้าก็ชัด
โอ้ชัดมากเนี่ยศูนย์สองเก้า
เนาะ เออตัวนี้ชัดจริงๆอันนี้มองแบบไม่ต้องตีนะทุกคนชัดเลย
ชัดจริงชัดจริงชัดจริง ใช่ใช่
ศูนย์สองเก้า โอเคเนาะทุกคน
มันมีติ่งสามติดมาหน่อยไง
อืม
มันเป็นเก้าสามติดมาหน่อยนึงด้วย
เออไปไปไปเดี๋ยวไปดูเลขธูปก่อนนะอ่ะพี่เอถ่าย
ศูนย์สองเก้าชัดอยู่ บริเวณจุดนี้เนาะราก เกือบจะถึงรากต้นแม่ตะเคียนแล้ว สำหรับเลขของแม่ตะเคียนทั้งสามองค์เนาะที่วัดกลางจังหวัดปทุมธานีก็ได้ประมาณนี้นะผมผมสวยตรงนี้นะครับ ใครสนใจนำเลขเหล่านี้เนาะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ติดตามชมพวกเราทั้งสามช่องนะครับไปคนใหม่ คนสองเลขแล้วก็มาดูอองนะครับผม ก็ขอทุกท่านได้รับโชคครับในงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะครับผมก็ใครจะเดินทางกลับบ้านก็ขอให้เดินทางอย่างปลอดภัยนะครับ ในวันนี้ก็ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผม สวัสดีครับ